ใครที่กำลังมองหาร้านจำหน่าย ID Pass ขอแนะนำร้าน Easy Farm มีบริการกด game pass และจำหน่าย ID Pass map ต่างๆ เช่น map Anime Adventure map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับหน้า Discord ของ map ใหม่กันนะครับก็ขอส่งท้ายปีด้วย map ใหม่ละกันนะครับ New Year New Game นะฮะ ก็ตอนนี้ยังไม่มีข่าวอะไรจาก Anime Adventure เพิ่มเติม พี่ก็เลยยังไม่ได้พูดถึงนะครับ คลิปก็น่าจะไม่ได้ลงหลายคลิปแล้วเพราะว่า ไม่รู้จะไปเล่นอะไรนะครับ เล่น All Star ก็เบื่อนะครับ Anime World ก็มันก็จะแปลกๆไปหน่อยเนาะ ใครมี map แนะนำแนะนำไม่ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาพาดู sneak peek ของ map นี้กัน เนื่องจากว่าเป็น map ที่ น่าสนใจในระดับหนึ่งเลยนะครับ จากที่พี่ดูมาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่เขา spoil มานะครับ ที่เป็นตัวละครทั้งหมดที่เขาจะเพิ่มเข้ามา แต่ก็อย่าน่าจะยังไม่ใช่อัปเดตที่จะไม่ใช่อัปเดตสิ น่าจะไม่ใช่ตอนเกมเปิด อันนี้ก็น่าจะเป็นปกเฉยๆก็คือ map ของ Anime Clash นั่นเองนะครับเขารับประกันไว้เลยว่า map นี้ อาจจะคล้ายๆแนว Tower Defense หน่อย แต่ก็จะไม่เหมือนของ map อื่นนั่นเอง แล้วก็ ในอัปเดต log ล่าสุดเขาก็ประกาศไว้ว่าจะไม่มี unique นะครับ หรือว่าตัวที่มัน end game ได้เวอร์ขนาดนั้น อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตจะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้จะมาพาดูนะครับว่าแบบนี้เป็นยังไงบ้าง น่าสนใจไหมนะครับ จากที่พี่ลองดูมาบอกเลยว่าโคตรน่าสนใจมากเลย น่าเล่นนะครับ ถ้าเข้าไปในเกมแล้วระบบมันดีบอกเลยว่าเกมนี้พี่ก็จะเล่นคู่กับ AA หลังจากที่มันกลับมาเปิดเลยนั่นเองนะครับนี่เลยเนาะสำหรับ map นี้นะครับก็เป็น map Anime Clash ณตอนนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับ แล้วก็น่าเปิดในช่วงปีใหม่นะครับก็จากที่เขาบอกมานะ เพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้เต็มที่แล้วนะครับ ใกล้เสร็จเต็มที่แล้วเนาะนี่นะครับ รู้สึกถูกใจกับเอฟเฟกต์ skill มากนะครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ยังไงก็มีเสียง skill แน่นอนนะครับ <laughs> นี่นะครับ อันนี้เหมือนจะเป็นของในเรื่องนารูโตะนะ พี่จำไม่ได้ว่าเป็นคาถาของใครนะครับสำหรับอันนี้เนาะ อันนี้จะเป็น spoil นะครับที่เป็นเอฟเฟกต์ตัวละครนะครับนี่มัน Lightning อะไรเนี่ย คิรินอันนี้ไม่แน่ใจว่าตัวอะไรนะครับ ใครรู้คอมเมนต์มาได้ แล้วก็ สำหรับ Adventure ถ้า เดี๋ยวลิขสิทธิ์อีก นี่ก็จะเป็น เหมือนกลางอาณาเขตของโกโจนะครับ นี่เลยบอกเลยว่า เรื่องของเอฟเฟกต์ skill น่าจะไม่ลวกแน่นอนนะครับ แล้วก็โมเดลตัวละครก็ถือว่าไม่แข็งมาก แล้วก็ ถือว่าดีเลยนะครับ เป็น map ที่พี่รู้สึกสนใจมาก ตอนแรกเนี่ยเขาทักมา นึกว่าพวกมิจฉาชีพซะละเราก็กลัวนะครับ แต่พอ มีพี่ริกนะครับ พี่ริกเขาบอกว่าเขาเข้ามาแบบนี้แล้วนี่เลย อันนี้ก็น่าจะเป็นกิลกาเมสก็น่าสนใจมากๆเลยนะ ต้องรอลุ้นนะครับว่าในเกมจะเป็นแบบไหนเนาะสำหรับ gameplay นะครับ อันนี้จะเป็นบอลของโกโจที่ยังที่รวมกันไปแล้ว แต่ยังไม่ยิงออกไปนะ นี่เลยนะครับ ที่พี่บอกว่ามันดีเพราะว่าแสง สีเสียงนะครับ บอกเลยว่าดีมากๆนะเดี๋ยวดูกันใหม่สักนิดหนึ่งนะครับ เฮ้ยมีดนตรีอีกแล้ว <laughs> น่ากลัวเหลือเกินนะฮะลิขสิทธิ์ตอนนี้มีแต่อะไรน่ากลัวน่ากลัวนะครับ เดี๋ยวก็เขาให้เครดิตสำหรับคนสร้างไว้ด้วยนะบอกเลยว่าไม่ได้เก็บเป็นของตัวเองแน่นอนถ้าคนสร้างคนนั้นเขาแวะมาทำให้เฉยนะครับ อันนี้ก็เป็นนี่นะครับเป็นกระสุนวงจักรเป็นดาวกระจายวงจักรหรือเปล่านะครับจำชื่อไม่ได้แล้วของ นารูโตะนั่นเอง แล้วก็หลายๆ patch ที่เขาปรับมาเดี๋ยวตอนนี้เรา tester เขาน่าจะ test เกมอยู่นะครับก็ปรับอะไรหลายๆอย่างก็ต้องรอดูนะครับว่า อนาคตจะเปิดตอนไหนบอกเลยว่าน่าจะไม่เกินวันที่4วันที่5นี่แน่นอนนะครับบอกเลยว่าเราจะมี map ใหม่เล่นกันแล้วนะครับโอเคเนาะใครที่มี map เล่นอยู่ตอนนี้แนะนำได้เลยนี่ก็จะเป็นเอฟเฟกต์โดยรวมของโกโจนั่นเองนะครับ โกโจซาโตรุนะนี่บอกเลยว่าสวยมากนะครับบอกเลยพี่ชอบมากเลยนะนี่เลยนะครับ บอลฟ้าบอลน้ำเงินกลายเป็นบอลม่วงนี่อย่างที่เป็นไง แล้วก็ดูตรงนี้ก็แอบคุ้นๆเหมือนกันนะครับตรงนี้ คุ้นๆเหมือนแบบอะไรสักแบบหนึ่งแต่ก็ไม่น่าใช่นะครับอันนี้ก็จะเป็นพวก spoil ของ map ต่างๆเนาะใน gameplay ก็มีประตู warp พวกนี้ด้วยมี เป็นยศบนหัวด้วยน่าจะครับน่าจะยศบนหัวแล้วก็เป็นชื่อเนาะ มีระบบเลเวลตัวละครของตัวเองด้วยนะแสดงว่าน่าจะมีปลดล็อกฟังก์ชันหรือว่าโหมดอะไรสักโหมดนะครับ ถ้ายังไงใครสนใจแบบนี้เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์มาให้ละกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นเซเบอร์นะครับเห็นไหม เอฟเฟกต์ไม่ลวกเลยนะครับสำหรับพี่รู้สึกมันสวยมากนะ นี่ฟัน เป็นเส้นตรงนะครับหวังว่าเซเบอร์เราจะตีแอร์นะ <laughs> ล้อเล่นนะครับ แล้วก็จะมีเป็นบอสไอเซนด้วยนะแสดงว่าเปิดเกมมาน่าจะมีอะไรให้เราทำเยอะเลย อัปเดต log เขาก็อัปเดตไปเยอะแล้วนะครับตั้งแต่ที่เพิ่มเข้ามาเนาะนี่ก็จะมีเป็นพวก unit ใหม่นี่เลยนะครับ มีอุรารากะด้วยนะมีเบจิต้าด้วยนะครับเอาไหมเนาะ ก็เราดูนะครับว่าตัวในเกมเนี่ยจะเป็นยังไงอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเกมต่างๆนะครับมีตัว unit ใหม่เพิ่มมาเรื่อยๆเลยนะครับแต่ว่า อันนี้จะเป็นเพิ่มใน เราของเรา tester นะครับเขาน่าจะเป็นแบบพวก patch อัปเดต log ให้คนอื่นดูสำหรับคนที่เป็น tester เนาะแต่พี่เป็นแค่ยูทูบเบอร์นะครับเป็น content creator ในแบบนี้เฉยตอนนี้ยัง ไม่ได้ลองเข้าไปเล่นนะครับแต่รู้สึกว่าเหมือนจะน่าสนใจมากนะครับสำหรับเอฟเฟกต์นะนี่เลยประมาณนี้ใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ Discord มาให้เพื่อติดตามข้อมูลข่าวสารไปเนาะ ไม่รู้ว่าจะต้องรับกดยังไงก็น่าจะต้องมารับ Verify ตรงนี้นะครับใครจะ Verify ก็เชื่อมต่อนะครับมันจะมีเป็นบอทส่งข้อความมาให้เราไปเชื่อมต่อกับบัญชีเราเนาะก็เชื่อมต่อได้เลยนะครับสำหรับคนที่ อยากได้นะครับอยากได้เป็นข้อมูลสำหรับแบบนี้ก็ลองเข้ามาได้นะครับโอเคเนาะประมาณนี้นะครับทิ้งท้ายไว้นะครับก็ Happy New Year ล่วงหน้าแล้วกันนะครับวันที่31พี่น่าจะไม่ได้โพสต์คลิปอะไรหรือว่าวันที่1ก็จะไม่ได้โพสต์คลิปอะไรเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีช่วงเย็นวันที่2แล้วกันไม่ก็เย็นวันที่1นะครับโอเคเนาะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากนะครับเรื่องอะไรที่มันไม่ดีก็ทิ้งมันไปเนาะหลายๆเรื่องที่เกิดขึ้นในปีนี้ก็อยากให้เก็บไว้เป็นประสบการณ์ให้เป็นในปีหน้านั่นเองนะครับก็ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขดีนะครับ แล้วก็ Happy New Year ล่วงหน้าด้วยนะครับ พักผ่อนหย่อนใจกันให้เต็มที่นะครับ เรื่องเกมก็อย่าไปติดมากเนาะให้เวลากับครอบครัวนะครับ ให้เวลากับคนที่เรารักคนที่รักเรานะครับโอเคเนาะใครไม่มีแฟนก็อยู่กับพ่อแม่นะครับ อยู่กับเพื่อนฝูงก็ได้เนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่รู้จะอวยพรยังไงพี่อวยพรไม่เก่งนะครับ แต่อะไรที่มันไม่ดีก็เก็บไว้เป็นประสบการณ์ไม่ต้องทิ้งมันไปนะครับ เก็บมันไว้นะครับ ไม่ให้มันเป็นว่าเอ้ยเราเคยเจอเรื่องนี้มาแล้ว เราก็ผ่านมันไปได้ ถ้าเราเจอมันอีก ให้เราทำตัวให้ชินกับมันนี่นะครับแต่มันจะกลายเป็น life coach ไปชิน อ่ะโอเคนะครับ สุดท้ายแล้วก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากและ map ที่เรารักขอให้กลับมาเปิดแล้วกันนะครับของขวัญปีใหม่ของเราเนาะก็ map ใหม่นะฮะ map ใหม่ Anime Clash นะครับจะต้องก็ต้องรอดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ ที่เขาประกาศมาล่าสุดก็จะเรื่องนี้นะครับที่พี่บอกเลยว่ามันจะไม่มีแบบ passive ที่โกงเท่า unique แต่พี่รู้สึกว่าน่าจะ ก็น่าจะมีพวกเก่งกว่า passive ธรรมดาทั่วไปเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ ส่วนคลิปวิดีโอส่วนอื่นเนี่ยอยากเห็นก็ลองมาติดตามมาได้เผื่อเขาจะ เพิ่มขึ้นมาอีกนั่นเองเนาะนี่นะครับใน announcement เขาก็มีบอกว่าเอ้ยมีอะไรบ้างนะครับนี่เขาบอกไว้นะครับว่า this game is not tower defense เพราะฉะนั้น มันบอกว่า ประมาณว่ามันไม่ใช่แนว tower defense นะครับที่เขาบอกว่าเป็น tower defense เนี่ยเพราะว่ามันคล้ายๆกันนะนี่นะครับ is easily นะฮะ easiest นะฮะไม่รู้อ่านยังไงเนี่ย way to expand นั่นเองนะครับก็ น่าสนใจดีนะครับเขาบอกมันจะมีเป็น wave เหมือนพวก tower defense อะไรแบบนี้นะครับ เหมือนจะเป็น ให้เรากันฐานด้วยตัวเราเองหรือเปล่า น่าจะไม่ใช่ tower นะครับก็ต้องเราดูกันไปนะครับว่าจะเป็นยังไง ส่วนตัว gameplay พี่อาจจะเดาๆรู้สึกว่าอาจจะเป็นตัวละครให้เราเข้าไปเล่นนะครับ แล้วก็ไล่ตีมอนกันฐานนะเนาะเล่นกันหลายๆคนอะไรอย่างนี้นะครับโอเค ก็ต้องรอดูกันนะว่าแบบนี้จะทำออกมาได้ดีตามที่ทุกคนหวังไว้หรือเปล่านะครับไม่รู้มีใครหวังไว้บ้างเนาะยังไงก็เป็น map ใหม่ที่น่าลองมากๆนะครับ ถ้ายังไงถ้าเกมเปิดพี่จะรีบมา stream แล้วกัน โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับ AA พูดถึงไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีประกาศอะไรเพิ่มเติม แล้วก็เรื่องของข่าวข่าวหนึ่งที่บอกว่า dev หรือว่าผู้ช่วยเป็น dev แล้วกันเรียกเป็น dev ของ Real Game ที่เคยทำแบบอะไรก็ไม่รู้ที่เขาเคยโดนลิขสิทธิ์มาก่อนนะครับ เขาได้ทำการทักไปหายูทูบเบอร์ต่างชาติคนหนึ่งที่บอกว่าจะทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นนะครับ จากที่พี่ลองไปอ่านมาก็คือทาง moderator นะครับมีบอกไว้ว่าคนนั้นเขาเป็นแอดมินตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับข่าวดีอันนี้ก็คือ เราอาจจะได้เล่น Anime Adventure เร็วกว่า 1 เดือนนะครับ เพราะว่าถ้าโดนปิดไป ถ้า dev เขาจะทำต่อจริงๆเนี่ยยังไง 1 เดือนก็น่าจะมีรู้ผลแล้วนะครับ ว่าจะได้ทำต่อหรือไม่นะครับจริงอาทิตย์หนึ่งมันก็น่าจะมีข่าวแล้วเนาะแต่ตอนนี้ก็ ยังไม่มีอะไรมาเลยนะครับก็รอลุ้นอย่างเดียวเนาะแต่ส่วนตัวพี่คิดว่าปิดนานสุดน่าจะ 1 เดือนนะครับ เพราะว่าตอนนี้น่าจะมีหลายๆอย่างที่เขาเคลียร์ได้แล้วนั่นเองแล้วก็มีคนช่วยที่เคยโดนด้วยนะครับ อันนั้นเขาน่าจะช่วยได้สักพักหนึ่งแล้ว เพราะว่า มี moderator อย่างที่พี่บอก moderator คนหนึ่งเขาบอกว่าเขา เจ้าเรียวเกมไอ้ที่เป็น dev ของเรียวเกมเนี่ยมาเป็น dev ในเกมนี้ตั้งนานแล้วนั่นเองนะครับได้สักพักนึงแล้ว ก่อนที่เขาจะมาเป็น moderator นั่นเองนะครับโอเคเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ข่าวก็ อันนี้ข่าวจริงแน่นอนนะเพราะพี่ไปดูมาแล้วไม่รู้ว่าเปิด CC Chat ให้อยู่ได้หรือเปล่าพี่จะไม่เปิดแล้วกันเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเอานะครับโอเค ประมาณนี้กันนะครับ ฝากไว้นะครับ Anime Clash นะครับบอกเลยว่าพี่ลองมากๆนะ หวังว่ามันจะดีนะโอเคนะครับเรื่องการป้องกันฐานพี่ชอบอยู่แล้วแบบช่วยๆกันตีอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้กันนะครับส่งท้ายปีใหม่ต้อนรับ ส่งท้ายปีเก่า <laughs> ต้อนรับปีใหม่ต้อนรับเกมใหม่ด้วยนะครับ ปีใหม่เกมใหม่นะครับ <laughs> แต่บัญชีเดิมนะโอเคเขาเราน่าจะยังไม่โดนแบนกันนะครับ โอเค <laughs> ก็กลัวกันได้ช่างมันแล้วกันนะครับโอเค ก็หวังว่าปีใหม่เราจะมีความสุขกันนะครับ เรื่องอะไรที่มันไม่ดีก็ทิ้งๆมันไปก่อนนะครับ ปีใหม่ก็ฉลองกันก่อนเนาะ แล้วก็เก็บอะไรไว้เป็นบทเรียนไปด้วยนะครับจะทิ้งมันไปหมดนะโอเค ประมาณนี้กันนะครับ เดี๋ยวจะกลายเป็นไลฟ์โค้ชชิปสวัสดีนะขอรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามก็ดีนะครับ แล้วเจอกันใหม่ ปีใหม่นะครับเจอกันใหม่ปีหน้าเลยนะ บ๊ายบายครับ